ของใส่บาตรเปลี่ยนชีวิต หมดหนี้สิน เงินใช้ไม่ขาดมือ ของใส่บาตรช่วยเสริมสร้างบารมี แก้กรรมการเงินมีปัญหา มีหนี้สินล้นพ้นตัว ต้องลองทำดู ต่อไปนี้จะมีเงินเพิ่มมากขึ้น ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ธรรมทาน คติธรรมคำสอนในวันนี้ ความงดงามหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ให้หลั่งไหลข้ามน้ำข้ามทะเล เข้ามาเก็บเกี่ยวบรรยากาศ ถึงแดนดินถิ่นไทย คือภาพของพระสงฆ์สามเณรผู้สงบเรียบร้อยออกเดินเรียงรายบิณฑบาตในยามเช้า ซึ่งสีของจีวรและความงดงามของจริยวัตรพระสงฆ์ไทย ด้วยปฏิปทาอันน่าเลื่อมใสที่สุด ยังคงสง่างามและศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ การตักบาตรคือประเพณีอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล พระภิกษุสงฆ์จะถือบาตรออกบิณฑบาตเพื่อรับอาหารตามหมู่บ้านในเวลาตอนเช้า ผู้คนที่ออกมาตักบาตรจะนำของทำทานต่างๆ เช่น ข้าว อาหารแห้ง มารอถวายพระ และวันนี้นำเสนอสิ่งสำคัญคือ ของใส่บาตร แก้กรรมเงินขาดมือ เสริมบารมี โดยวิธีทำบุญ แก้ปัญหาการเงิน เก็บเงินไม่อยู่ การเงินมีปัญหา มีหนี้สินล้นพ้นตัว มีเงินเท่าไหร่ก็เก็บไม่อยู่สักที วิธีต่อไปนี้ เสริมบารมีทางการเงิน แก้กรรมที่อาจเคยมีในอดีต โดยวิธีทำบุญด้วยการเลือกถวาย ของใส่บาตร เสริมสิริมงคลแก่ชีวิต มีดังต่อไปนี้ คือ หนึ่ง บาตรพระในบาตรให้ใส่ข้าวสารชนิดที่ดีที่สุด ใส่เต็มให้ใช้ถุงพลาสติกห่อก่อนใส่ในบาตรด้วย ไม่งั้นเวลาพระเปิดฝาบาตร ข้าวสารจะหกเก็บลำบาก อานิสงส์ที่จะได้รับ ได้อานิสงส์กินไม่หมด ไม่อดอยาก เรื่องทำมาหากินเลย เพราะพระท่านได้ใช้บิณฑบาตทุกวันทุกวัน กับข้าวชนิดไหนที่เขาใส่บาตรเราจะได้ทั้งหมด ข้าวสารในบาตรจะได้ใช้หนี้กรรมให้เจ้ากรรมนายเวรที่เขาจองเวรเรา ข้าวสารหนึ่งเม็ดคูณอานิสงส์ในพระพุทธศาสนา ได้อานิสงส์คืนมา เป็นล้านล้านเม็ด ต่อข้าวสารหนึ่งเม็ด จึงใช้หนี้กรรมได้เร็วไว การเงินของเราจะคล่องตัวได้เร็วไวมากขึ้น ข้อสอง หากท่านไหนรู้สึกว่าการเงินไม่คล่องตัวสักที วิบากกรรมทางการเงินเยอะเหลือเกิน ใช้เท่าไรก็ไม่หมดสักที มีปัญหาการเงินตลอด แสดงว่าชาติที่แล้ว ติดหนี้กรรมเขาไว้เยอะ ต้องแก้ด้วยการถวายข้าวสาร หนักกว่าน้ำหนักตัวเรา ณ ปัจจุบันบวกอีกหนึ่งกิโลกรัม ถวายเป็นสังฆทาน วัดไหนก็ได้ ต้องกล่าวคำถวาย โดยให้เตรียมสังฆทานหนึ่งชุด แล้วถวายข้าวสาร เป็นบริวารของสังฆทานไป เช่น น้ำหนักตัวเรา หกสิบ กิโลกรัม ให้ถวายข้าวสารเป็น หกสิบเอ็ด กิโลกรัม หากท่านใดทำหมดครั้งเดียวไม่ได้ ก็ให้ทำทั้งหมดภายในเวลาสามเดือน แบ่งทำ ไม่ใช่เอาไปมอบให้นอกเขตพระศาสนา เนื้อนาบุญมันน้อย ได้บุญน้อย ต้องในเขตพระศาสนา จึงจะแก้กรรมได้ จากนั้นตั้งใจกรวดน้ำว่าดังนี้ หากเราเคยติดหนี้ใคร ยังไม่ได้ชดใช้กันในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาตินี้ ทั้งหมดนี้เราขอชดใช้ ให้ด้วยอานิสงส์จากการถวายข้าวสารเหล่านี้ แด่เนื้อนาบุญพระพุทธศาสนา บุญนี้ขอให้ถึงแก่ทุกรูปทุกนามที่เราเคยติดหนี้ท่านไว้ด้วยเถิด ข้อสาม ทำบุญที่หนุนขึ้นที่สูง เช่น แทนประทับพระพุทธรูป เก้าอี้ อาสนะสงฆ์ รองเท้า เสื่อสาด เครื่องลาดปู ถนน สะพาน ทำซุ้มประตูวัด หรือป้ายบอกทางไปวัด ห้า ชำระหนี้สงฆ์ ทั้งนี้ที่ให้ทำในห้าหัวข้อข้างต้นที่กล่าวมานี้ ก็เพราะบางท่านกรรมเก่าหนักมากๆ แก้กรรมแบบทั่วๆไปไม่ได้ ต้องแก้ด้วยการกระทำเหล่านี้ หากไม่แก้ก็จะหนักไปจนวันตาย โดยจะมีเงินมาช่วงไหนก็จะพลัดไป จะมีโอกาสดีๆเมื่อไรก็จะพลาดไปทุกที ทุกที ฉะนั้นลองทำดูไม่เสียหาย เพราะกรรมหากแก้ถูกจุดมันจะหลุด ชีวิตเราจะดีขึ้นได้จริง อย่างที่แนะนำข้างต้นคือการแก้กรรมด้วยการเลือกของใส่บาตร เสริมชีวิต หนี้สินหมด มีเงินใช้ไม่ขาดมือ และด้วยคุณประโยชน์ คุณค่าของการใส่บาตรที่มีมากมายหลายประการ และสามารถทำได้ทุกวันทุกวัน การตักบาตรเป็นการเติมบุญของเราได้ง่ายๆ และประโยชน์ของการใส่บาตรที่มีมากมายอย่างคาดไม่ถึง อานิสงส์ของการใส่บาตรในตอนเช้ามีดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง การใส่บาตรทุกวันย่อมได้รับอานิสงส์ห้าประการตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้คือ หนึ่ง เป็นที่รักของผู้คนทั้งหลาย สอง คนดีมีปัญญาย่อมชอบคบค้าสมาคมด้วย สาม มีชื่อเสียงที่ดีงาม สี่ เป็นผู้ไม่ห่างไกลธรรม และ ห้า เมื่อตายแล้วย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ อานิสงส์ของการใส่บาตร ข้อสอง คือ การใส่บาตรทุกวันทำให้จิตใจเกาะอยู่กับความดี เป็นการฝึกจิตให้คลุกเคล้าอยู่กับกุศล ซึ่งเป็นทางแห่งความเจริญที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรับรองว่า ผู้ฝึกจิตดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ เพราะเมื่อตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่จะนึกถึง คือจะหาอะไรใส่บาตรดี ซึ่งจุดนี้ก็เรียกว่าเป็นสังฆานุสติ เพราะนึกถึงพระสงฆ์ และจาคานุสติ เพราะนึกถึงสิ่งที่จะนำใส่บาตรพระ ถือเป็นบุญการเจริญพระกรรมฐานถึงสองกองด้วยกัน ข้อสาม การใส่บาตรเป็นการลดความตระหนี่ บรรเทาความเห็นแก่ตัว สร้างใจให้เป็นสุข และสร้างสังคมให้ร่มเย็น เพราะเป้าหมายหลักของการให้ทานที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ คือเพื่อกำจัดความตระหนี่ มุ่งสู่ความดีและความเสียสละ ข้อสี่ การใส่บาตรเป็นการต่อบุญต่อลาภให้แก่ตนเอง เพราะการใส่บาตรเป็นการเสริมทานบารมีโดยตรง เป็นการสร้างทางแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย และความคล่องตัวในโลก ยิ่งทำทุกวัน กุศลก็ยิ่งส่งผลอย่างต่อเนื่อง จนสามารถหลีกพ้นความยากจนได้อย่างถาวร ข้อห้า การใส่บาตรเพื่อการอุทิศส่วนกุศล ให้แก่บุคคลอันเป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้ว อันเป็นการแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ข้อหก การใส่บาตรเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของเราเอาไว้เพื่อความงดงามและมีเสน่ห์ อันเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติ ข้อเจ็ด การใส่บาตรเป็นแบบอย่างการส่งต่อความดีจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้ลูกหลานมีแบบอย่างในการทำความดีสืบต่อไป เพราะถ้าคนเป็นพ่อแม่ไม่ทำตัวอย่างไว้ ลูกหลานก็ไม่มีตัวอย่างดู ต่อไปคนรุ่นใหม่ก็จะไม่กล้าทำ แล้ววัฒนธรรมที่ดีงามของเราก็จะสูญสลายไปในที่สุด ข้อ แปด การใส่บาตรเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เพราะพระสงฆ์สามเณรต้องอยู่ด้วยการบิณฑบาตเลี้ยงชีพ ถ้าไม่มีใครใส่บาตร ก็ไม่มีอาหาร เมื่อไม่มีอาหาร ย่อมไม่อาจดำรงชีพอยู่ได้ แล้วพุทธศาสนาก็อาจจะสิ้นสุดลงในยุคปัจจุบัน ข้อ เก้า การใส่บาตรเป็นการสร้างความปรองดองให้กับชาวพุทธ เป็นการหยุดวิกฤตความศรัทธา เพราะถ้าชาวพุทธทุกบ้านพร้อมเพรียงกันใส่บาตรจะเกิดเป็นพลังแห่งความสามัคคีขึ้น ซึ่งพลังนี้จะช่วยสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสงบสุข ดังที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ความสามัคคีของหมู่คณะ ย่อมทำให้เกิดสุข ทำให้ชาวพุทธมีความเข้มแข็ง และสามารถจะสร้างกรอบอันดีงามให้แก่ภิกษุสามเณรทั้งหลาย ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางได้ ดังจะเห็นได้ว่า ประโยชน์เก้าประการของการใส่บาตรนี้ นับเป็นคุณอนันต์ เป็นลาภมหันต์ของชาวพุทธที่สามารถสร้างเสริมใส่ตัวได้ทุกวัน ฉะนั้น เมื่อทุกท่านได้ทราบแล้วว่าการใส่บาตรมีคุณประโยชน์ มีคุณค่ามากมายถึงเพียงนี้ แล้วเราท่านทั้งหลายจะยอมปล่อยให้เสียประโยชน์ เสียคุณค่าที่ดีงามมากมายเหล่านี้ในแต่ละวันของชีวิต ไปได้เชียวหรือ มาใส่บาตรกันเถอะค่ะ ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ สาธุ ขอขอบคุณเจ้าของเนื้อหา แหล่งที่มาข้อมูลดีๆในวันนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ